Swift GL.Plus เร้าใจเต็มสปีด สุดขีดสไตล์ Plus วันนี้มีมาให้เลือกกันถึง สาม โปรโมชั่นค่ะ กับโปรโมชั่นแรก ฟรีดาวน์พร้อมแม็กขับฟรี เก้าสิบ วัน และโปรโมชั่นที่ สอง ดาวน์ สี่หมื่นเก้าพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาท ขับฟรี หนึ่ง ปีไปเลยค่ะ โปรโมชั่นที่ สาม รับฟรีดอกเบี้ย ศูนย์เปอร์เซ็นต์ นานถึง หกสิบ เดือน
Suzuki Way of Life.
สวัสดีค่ะ แอมค่ะ และหลังจากที่ Suzuki Motor นะคะ ได้เปิดตัว Swift สองพันยี่สิบเอ็ด กันไปแล้วนะคะ หลังจากที่ได้รับความนิยมและกระแสตอบรับเป็นอย่างดีค่ะ วันนี้ Suzuki Motor ก็ได้เปิดตัวรุ่นพิเศษใหม่อีกครั้งนะคะ เป็นรุ่น SwiftGL.Plus นะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันว่าตัว จี แอล Plus นะคะ มีอะไรพิเศษแอมจะพาชมค่ะ อย่างแรกเลยก็คือในส่วนของตัวสเกิร์ตนะคะ เราจะมีสเกิร์ตมาให้ด้วย เรามาดูด้านหน้ากันก่อนเลยค่ะ สเกิร์ตตัวนี้นะคะ ก็จะผลิตจากวัสดุเกรดพรีเมียมอย่างดีนะคะ เป็นพลาสติก เอ บี เอส นะคะ ดีไซน์ก็จะเป็นดีไซน์สปอร์ตนะคะ สีดำ แล้วก็จะมีตัดเส้นสีแดงนะคะ ด้านล่าง แล้วก็ด้านหน้านะคะ เขายังให้ตัวสติกเกอร์นะคะ ที่ฝากระโปรงด้านหน้าด้วยนะคะ เราจะคุมโทนด้วยสีดำแดงเงินประมาณนี้เนาะในส่วนด้านข้างของตัวรถเนี่ย ตัวเขาก็จะมีสเกิร์ตข้างมาด้วยนะคะ ซึ่งสเกิร์ตข้างของเราเนี่ย ดีไซน์ก็คือจะมีคิ้วซุ้มล้อนะคะ ขนาดใหญ่เลยนะคะ ที่ล้อทั้งสี่ด้านเลยนะคะ ก็เพิ่มมิติให้กับรถที่ดูผายมากขึ้นนะคะ ดีไซน์ด้านข้างนะคะ ก็ยังให้เป็นคุมโทนเหมือนเดิมนะคะ สีดำตัดด้วยสีแดง พร้อมกับสติกเกอร์นะคะ สองจุดนะคะ ทำให้เราเห็นเส้นสายของรถที่ชัดเจนมากขึ้นนะคะ เดี๋ยวมาดูด้านหลังกันต่อนะคะ ด้านหลังก็จะเป็นในส่วนของอย่างแรกเลย นี่เลย เสาอากาศครีบฉลามแท้นะคะ จาก Suzuki Motor เลยนะคะ ตัวนี้นะคะ ข้อดีก็คือเขาจะเข้ารูปเข้ารอยรับสัญญาณได้ดี แล้วก็เป็นวัสดุเกรดดีนะคะ ต่อมานะคะ ความสปอร์ตยังไม่หมดนะคะ สปอยเลอร์หลังของเราก็จะเป็นสีดำตัดด้วยเส้นสีแดงชัดเจนเลยตรงนี้นะคะ ทำให้รู้สึกมีเส้นสายดูสปอร์ตมากขึ้นเลยโฉบเฉี่ยวนะคะ และเท่านั้นยังไม่พอค่ะ ไฮไลท์เด็ดของเรา สเกิร์ตหลังของเรานะคะ ดีไซน์ก็จะเป็นพลาสติกสีดำนะคะ ตัดด้วยเส้นสีแดงนำสายตา แล้วก็ดีไซน์ด้านล่างจะเป็นในส่วนของรังผึ้งนะคะ แบบรังผึ้งเพื่อให้คุมโทนเข้ากับด้านหน้านะคะ แล้วก็ในส่วนของด้านในปลายท่อเนี่ยเขาจะมีพลาสติกนะคะ ตกแต่ง ปลายท่อนะคะ เป็นลายคาร์บอน Kevlar ด้วยค่ะ และทั้งหมดนี้นะคะก็มาพร้อมกับโปรโมชั่นพิเศษนะคะ ที่มีให้เลือกกันถึง สาม โปรโมชั่นเลยนะคะ วันนี้นะคะ กับโปรโมชั่นแรกนะคะ ฟรีดาวน์พร้อมล้อแม็กขนาด สิบห้า นิ้วนะคะ พร้อมรับสิทธิ์ขับฟรี เก้าสิบ วันกันไปเลยค่ะ หรือโปรโมชั่นที่สองนะคะ โปรนี้ก็เหมาะสำหรับสถานการณ์ในยุคนี้มากๆเลยค่ะ กับโปรโมชั่นดาวน์เริ่มต้นที่ สี่หมื่นเก้าพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาทนะคะ รับไปเลยสิทธิ์ขับฟรี หนึ่ง ปีด้วยกันค่ะ เหมาะกับสถานการณ์ช่วงโควิดเลยทีเดียวค่ะ และโปรโมชั่นที่สามนะคะสำหรับคนที่ไม่อยากเสียดอกเบี้ยนะคะ เราฟรีดอกเบี้ยให้ที่ หกสิบ เดือนเลยนะคะ เงื่อนไขก็คือต้องดาวน์ที่ ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ขึ้นไปค่ะ และสำหรับใครที่สนใจนะคะ ต้องการทราบสเปครถนะคะ ย้อนกลับไปดูคลิปเก่าของแอมได้นะคะ ที่แอมเคยรีวิวตัว SwiftGL ไว้นะคะ ตัวนั้นก็คือจะเป็นสเปคเดียวกันเลยนะคะ กดที่ตัว ไอ ด้านบนได้เลยค่ะ และสำหรับใครที่สนใจนะคะ ต้องการสอบถามโปรโมชั่นในรุ่นอื่นๆนะคะ ก็ยังสามารถติดต่อแอมได้ตามช่องทาง Facebook มาพร Suzuki YouTube Channel Suzuki Thailand Club ให้แอมดูแลรถคันใหม่ของคุณนะคะแต่อ๋อมแอมขายรถมากว่า สิบ ปี การันตีด้วยยอดขายทั่วประเทศกว่า หนึ่งพัน คัน เชื่อใจเรื่องบริการก่อนและหลังการขายได้แน่นอนค่ะ และก่อนจากกันไป อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เพื่อจะได้ไม่พลาดข้อมูลดีๆจากแอมนะคะ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้าค่ะ